แค่ใช้สองอย่างนี้สมุนไพรสองอย่างนี้นะคะ จะช่วยให้ท่านหลับลึก หลับทน หลับนาน ตื่นขึ้นมาแล้วมีอาการสดชื่น ไม่อ่อนล้า ไม่อ่อนเพลีย แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปก็ฝากกดติดตามให้กับทางเพจของเคเลด้วยนะคะ ค่ะ สมุนไพรที่เคเลว่านี้ก็คือลูกมะกรูดกับข่า ปัญหาของคนไทยส่วนใหญ่ในปัจจุบันที่พบมากเลยนะคะ คือปัญหาการนอนไม่หลับ ไม่ว่าจะเป็นโรคประจำตัวนะคะ ความเครียดสะสมแล้วก็เกิดจากการมีอายุมากขึ้นค่ะ ทำให้เรานอนหลับยากหลับยากมากเลยนะคะ ถึงจะเข้านอนตั้งแต่หัววันแต่ว่ากว่าจะหลับก็ปาเข้าไปตีสองตีสามแล้วค่ะ หรือว่าหลับไปแล้วนะคะ พอสะดุ้งตื่นขึ้นมากลับนอนไม่หลับอีกค่ะ ซึ่งจะผลส่งผลต่อการใช้ชีวิตประจำวันในการทำงานนะคะ เพราะว่าถ้าเรานอนไม่หลับแล้วกลางวันมันจะเพลียมากเลยค่ะ ส่งผลต่อการใช้ชีวิตประจำวันมากๆเลยนะคะ และนอกจากการใช้ชีวิตประจำวันในการทำงาน ก็ส่งผลต่อสุขภาพในระยะยาวด้วยค่ะ ค่ะ ทั้งข่าแล้วก็มะกรูดเนี่ยเขาจะมีสรรพคุณน้ำมันหอมระเหยของเขาจะช่วยคลายเครียด แล้วก็ทำให้เรานอนหลับสบายขึ้นนั่นเองค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะนำข่านะคะมาปอกเปลือกกันก่อนค่ะ จากนั้นนะคะเมื่อปอกเปลือกข่าเสร็จเรียบร้อย ก็นำข่ามาหั่นเป็นชิ้นบางๆ ข่าใช้เป็นข่าแก่นะคะ ย้ำต้องเป็นข่าแก่ จากนั้นก็นำลูกมะกรูดค่ะ มาหั่นได้เลย หั่นครึ่ง หั่นตรงกลางแบบลูกมะนาวได้เลย เพื่อที่จะบีบเอาน้ำของลูกมะกรูดนะคะ ค่ะ นี่คือแก้วน้ำที่เราจะชงน้ำสมุนไพรดื่มเนาะ ใส่ข่าที่เราหั่นแผ่นลงไป จากนั้นค่ะก็บีบน้ำลูกมะกรูดใส่ลงไปได้เลย ทั้งสองซีกเลยนะคะ จากนั้นก็ตั้งน้ำร้อนให้สุก พอน้ำร้อนสุกก็เทน้ำร้อนใส่ลงไปได้เลย เมื่อใส่น้ำร้อนลงไปเนี่ยเราจะยังไม่ทานเลย ต้องรอให้น้ำมันหอมระเหยจากข่าเนี่ยออกมาผสมกับน้ำก่อน เราจะตั้งพักไว้สิบนาทีถึงจะทานนะคะ นี่ครบเวลาสิบนาทีแล้วนะคะ เมื่อครบเวลาสิบนาทีเนี่ยเราก็ใช้ช้อนนะคะ ช้อนเอาเศษข่านะคะ แล้วก็พวกเม็ดมะกรูดเนี่ยออกได้เลยค่ะ จากนั้นก็รอให้เขาตกตะกอนสักนิดนึงแล้วก็ค่อยทาน แนะนำให้ทานก่อนนอนนะคะ หนึ่งครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงค่ะ รับรองหลับสบายแน่นอนค่ะ ตื่นขึ้นมากลางดึกตื่นมาเข้าห้องน้ำแล้วนอนต่อก็ยังนอนหลับสบายนะคะ ค่ะ ถ้าพอมีประโยชน์ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับทางเพจของเคเลด้วยนะคะ ช่วงนี้เพจโดนปิดกั้นหนักมากเลยก็ฝากทุกๆท่านด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ